สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องไพสานการเกษตรแบบพอเพียง วันนี้เราจะมาครับ พาทุกท่านมาเพาะเมล็ด ผักกาดปู่ย่าครับ หรือผักกาดหญ้าภาคอีสานเรียกผักกาดหญ้านะครับ ทางจังหวัดอุดรของเรา นี่ยอดสวยๆเดือนเมษาครับ ผมเพาะเอง อยู่หลังบ้านเลยครับ ไม่ได้ไปอยู่ตามลำห้วยครับ นี่คืออยู่หลังบ้านของทางช่องไพสานการเกษตรของเราเนี่ยยอดสวยๆเดือนเมษาเลยครับ สวยมากอ่ะดูครับไปดูที่เมล็ด เรามาดูที่เมล็ดกัน จะเป็นฝักครับ นี่ครับ นี่ครับ เราเอาเมล็ดสีดำๆเนี่ยนะครับ มันจะเป็นเมล็ดสีดำ แข็งๆเดี๋ยวเรามา ทำยังไงให้มันงอกมาครับไป โอเคครับ เรามาต่อกันพอได้เป็นเมล็ดสีดำอย่างนี้นะครับ แล้วเราก็จะนำมา นี่ครับ ตรงจุกเนี้ย ภาคอีสานเอื้อนขวัญครับทำอย่างนี้งอก100%เกิดเร็วด้วยครับ งอกไว เราก็จะนำมา ขีดรอบๆครับ ขีดไปเลย แข็งๆเนี้ยขีดรอบๆรอบๆรอบๆ เนี่ยครับผม ขีดไปเลย พอรอบแล้ว เราจะนำไปแช่น้ำทิ้งไว้1 คืนครับ ให้เปลือกที่แข็งๆเนี่ยลอกออกครับ ไป ต่อกัน ครับต่อกัน หลังจากแช่ไว้1 คืนแล้วครับ เปลือกเขาก็จะนุ่มครับ ทีนี้ ตรงรอยขีดไว้นี่ครับ เราก็แกะออกเลยนะครับ แกะออกให้หมดเลยครับ แกะออกเลย แกะหัวออกอย่างเงี้ยมันจะเป็น นี่เห็นข้างในสีขาวๆเลยครับตอนนี้ ครับ นี่แหละครับ แกะออกเลย แล้วเราก็จะ ทิ้งไว้ใส่ ทิชชู่ครับ ใส่กล่อง ครับ เดี๋ยวมาดูกัน ว่าจะเป็นยังไงต่อไปครับ ผมพอแกะเสร็จแล้วก็จะออกมาเป็นหน้าตาอย่างนี้ครับ เปลือกแข็งๆก็จะแกะออกให้หมดนะครับ แล้วก็ใส่ทิชชู่ใส่กล่อง แล้วก็พรมด้วยน้ำครับ พรมด้วยน้ำเลย ฉีดพรม ให้ชุ่มๆนะครับ ต่อไปก็ นี่อีกแผ่นหนึ่ง ปิดข้างบนครับ กดลงไป พรมน้ำข้างบน ครับ พรมน้ำเสร็จเรียบร้อยครับ ให้หมาดๆชุ่มๆนะครับ ก็ทิ้งไว้ครับ มาดูกันว่าจะใช้เวลานานเท่าไหร่ จะงอกออกมาเป็น เพื่อจะได้เอาไปลง ถุงครับ นะครับ นะครับ หลังจากเราทิ้งไว้3 คืนนะครับ เรามาดูกันเป็นยังไงครับ งอกหรือยัง หรือยังไม่งอกมาดูกัน ครับผม แต่นี่ชัวร์ครับชัวร์อยู่แล้วนี่ครับนี่ไงนี่ไง นี่ไงครับผม งอกเลยครับ แทงยอดแล้วครับแทง งอกออกมาแล้วสวยๆเลยครับขาวสวยมาก ครับผม ก็ขอฝากกดแชร์กด Subscribe กดติดตามด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ทางช่องไพศาลการเกษตรแบบพอเพียงทำคลิปต่อๆไปครับผม งอกแล้วครับพร้อมที่จะลงถุงดำแล้วครับสวัสดีครับ